จุดที่พักของเราในวันนี้ ก็คือหาดน้ำหนาว อยู่ที่สัตหีบ จังหวัดชลบุรี เป้าหมายของพวกเราในวันนี้ ก็คงไม่ได้มีอะไรมาก นอกจากเปลี่ยนบรรยากาศในการล้อมวง ดื่มน้ำลำไยเย็นๆ กับข้าวที่อร่อยๆ และบรรยากาศรอบตัว ที่รายล้อมไปด้วยเสียงทะเล และต้นไม้ใบหญ้าต่างๆเหล่านี้ เพียงเท่านี้ก็ทำให้พวกเรา ได้มีความสุขมากเพียงพอแล้ว เมื่อพวกเราจัดที่นั่งพักกันได้อย่างลงตัวแล้ว เราก็เริ่มเปิดขวดน้ำลำไย และเริ่มดื่มกิน ทั้งรสชาติของน้ำ และดื่มกินรสชาติของธรรมชาติ ที่ประกอบไปด้วยเสียงคลื่นลมของทะเล และแสงสีของชั้นบรรยากาศพื้นผิวชั้นบน มันทำให้สมองที่เคยตรึงเครียด มันผ่อนคลายลงมา จนทำให้เราเข้าใจ และรับรู้ถึงคำว่า ความสุข ความสุขใดเล่า จะเท่ากับความสุขที่ได้ดื่มกินกับมิตร ที่เป็นมิตรจริงๆ ที่กินกับเรา พูดกันกับเรา และสามารถเข้าใจเรา ได้กับทุกๆเรื่อง ได้กับทุกๆสถานการณ์ มันอาจจะเป็นพรจากสวรรค์อย่างหนึ่ง ที่ทำให้ผมได้มาพบกับมิตรภาพที่ดีเช่นนี้ บางทีผมก็นึกคิดนะ ว่าชีวิตเราเกิดมาเพื่ออะไร แต่ทุกวันนี้ผมได้คำตอบแล้ว ว่าชีวิตผมคงเกิดมาเพื่อกินเบียร์กินเหล้าเนี่ยแหละ มันเป็นความสุขที่ไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้อีกเลย
โอ้ย
พอตกเย็นเราก็เริ่มจัดเตรียมอาหาร มีอาหารทะเล กุ้งหอยปูปลาต่างๆ เพื่อเป็นอาหารมื้อเย็น ให้กับพวกขี้เมาทั้งหลาย ได้กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญและมีความสุข และมันก็คงหนีไม่พ้นใครที่ต้องมาทำให้ นอกไปจากแม่บ้านของเราเนี่ยแหละ แต่พวกเขาก็เต็มใจทำให้ หาอาหารอร่อยๆมาให้พวกเรากินกัน ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับ
โอ้กินอะไรวะนะไก่ก็
สองอย่างเหรอ
<laughs> เอ้าบวนแล้ว อร่อยปะ
อันนี้เปลือกหมดเหรอ
กูว่ากูตับปะคุงข้างทะเลแล้วอันนี้เนี่ยเมืองข้างทะเล หนักสิ ยังไม่ถึงเวลา
ไม่ต้องหมักกับเนื้อ วัตถุดิบต้นทางมาดีไม่ต้องยุ่งกับมันเยอะ
เรายังมี
จริง
มาม่าอยู่ใช่ปะมาครับ
อร่อยปะอร่อยอ่ะเอออร่อย อร่อยเว้ย อร่อยเว้ย
รอบดึกไง
ว้าว
มาเผื่อไม่รอดนะแต่ว่าเผื่อแม่ครัวไม่รอด ถ้ามีมาม่าเป็นไม้ตาย
น้ำตาเริ่มแบบจะปิ่มออกมา
อร่อยผมก็กินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง
คนน่ะกินเผ็ดได้
ผมก็จะไปพากทุกคนก็กำลังทานข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย
ส่วนพี่หนุ่ม
ก็กำลังดื่มเบียร์อย่างมีความสุขแบบสุดยอดไปหมด
ไม่มีอะไรกินต้องอดทนกินปลาร้า
สำหรับวันนี้
อร่อยหรือหิวแยกไม่ออก
<laughs>
เยี่ยมเยี่ยม
พอเริ่มกินกันอิ่มได้ที่ เราก็เริ่มล้อมวงเข้าหากัน หยิบเหล้าหยิบเบียร์มากินกัน พูดถึงประสบการณ์ต่างๆที่ได้พบเจอกันมาในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานครอบครัว หรือชีวิตต่างๆที่ผ่านมาของตนเอง เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มันก็ดีนะ ที่เราได้มีใครสักคนได้ระบาย หลังจากที่เจอเรื่องร้ายๆมา
เราจะมารีวิวปลาหมึก โคตรสด
ตอนกินไปแล้วไม่ถ่าย ถ่ายตอนเฮ้ย เงียบๆเลยนะ
รอสิรอ
เงียบๆเลยนะ รู้ป่ะ
โว้ย วันนี้กลางวันไม่ได้นอนเลยนอนแต่ครึ่งชั่วโมงตอน
นี่นะ
ตั้งแต่เช้าอ่ะ
อากาศดีแล้วมีพลัง
เล่นน้ำ
ไม่เห็นจะได้ถ่ายมันได้อยู่นะ ถอดไปชาร์จทิ้งไว้ก็ได้
เอาเสียไหมอ่ะ
ได้อยู่
ต้นแบบ ต้นแบบ
ถ้ามัน
ต้นแบบ
ก็รอเดี๋ยวพระจันทร์ขึ้นถ้าไปตั้งกล้องอ่ะเลาะ
พอเริ่มดื่มได้ที่ในระดับหนึ่ง เราก็เริ่มหาเกมมาเล่นกัน เพื่อให้บรรยากาศมีความสนุกสนานมากขึ้นกว่าเดิม เกมที่เราหยิบยกขึ้นมาเล่นกัน มันก็คงไม่พ้นเกมที่เราเล่นกันอยู่ประจำมันคือเกมใบ้คำเป็นเกมที่เล่นทีไร ก็ได้ยินเสียงหัวเราะกันอยู่ทุกครั้งไป
ข้ามต้องขึ้นหรือวะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มันไม่ได้
เหม็นเหม็น คนจีนชอบ
เป็นเมนกูคิด
อี
ผลไม้
คนไทยก็ชอบ
เดี๋ยวก็โดนเก็บภาษีหรอกไอ้สัตว์
มะนาวมะม่วงมะยมมะขาม
orange อ่ะ
โอ้ยครับ
โอ้ย
ไม่ได้
นี่
ยังศูนย์อยู่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยแดกแดกแดก
ไอ้ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์สเต็ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่มันอมอะไรนะแล้วแปลงร่าง
ฮอนฮอน
อมเลยแล้วแปลงร่างอม
มะยมมะนาวเฮ้ยเอาเฮ้ย1 นาที
บวย
เราเวลาเราตำให้นายกินอะ
มะม่วงมะละกอมะละกอ
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
โอ้โหเป็นไงพยายามเข้า
เอาดิเอ้ยเอาดิ
โอ้ยต้องชี้ดิ
หมดเวลาได้เวลาแล้ว
ได้ไม่ได้เลยว่ะ
คำเดียวไงแล้วก็
ไอ้นั่นน่ะไอ้
ส้มแหม่ส้ม
ไม่ใช่
หวานหวาน
บวยอะไอ้ที่มัน
ด็อกเตอร์สลัม
ไม่อยู่ใน
หนูน้อยอาราเล่
เนี่ยไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนคู่เลย
คู่ไม่ดีคู่ไม่ดี
ไม่เอาไม่เอาเรา
ไม่ค่อยได้ดูด็อกเตอร์สลัม
เราถึงแม้เราจะ match กันมากแต่เราไม่ถูกกัน
เออใบไม่ดี
ใบทีนึงแทงกูทีนึงอ่ะ
ผลไม้อยู่
โอ้โหยากว่ะ
เปลี่ยน
เลยเอางัดขึ้นเลย
ขึ้นลงก็ได้
อ๋อคล้ายๆตะลิงปิงแต่ลูกใหญ่
มะเฟือง
ธรรมดาแกะแล้วความรู้เยอะ
อ๋ออะไรวะจะบอกว่าอะไรดีวะมันอ๋อไม่เอาเปลี่ยนดีกว่ายาก
นี่นั่นเลยนะเขาได้ถึงนั่นเลยนะมัน
มันใช่ไหม
potato เลยนะ
แน่นอน
สีน้ำเงิน
potato เลยนะไอ้สัตว์
สีน้ำเงินเป็นลูกสีน้ำเงินแล้วก็แบบว่า
คนเก่าบลูเบอร์รี่
เออถูก
ไอ้เหี้ยถูกได้ไงวะ
จินตลา
คือสองคำชนะแล้วอ่ะ
แตงโมแตงโมแตงโม
พอแล้ว
แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเจอผมนาทานนี่คือ 7-8 คำเลยนะ
เป็นพวงพวงเป็นพวงพวง
ม่วง
เว้ย
เขียวอ่ะ
อัมพวาอัมพวา
อย่าไปช่วย
เจโดนเจโดน
อย่าไปช่วย
เกมเลย
เลิก
จบแล้วกู
ยัง
ตามมากูไม่เล่นแล้วสัตว์
มาทัน
นี่
จบเลย
อัมพวาคืออะไรวะ
มะพร้าว
เราเก่งได้
ไปยัง
บ้านแพ้วบ้านแพ้วอ่ะ
เก่งพี่เต๋าแกเก่ง
ใช่ความรู้เยอะ
แต่เราไม่ค่อยอยากจะคู่กับแกเท่าไหร่
มันอยู่ที่คนใบ้
ใบทีนึงเทง
เป้าเลย
มันอยู่ที่คนใบ้ไง
ไม่กูไม่อยากคู่
แต่สีน้ำเงินนี่มันยากมากเลยนะ
ลิ้นจี่ลิ้นจี่
บูไงน้ำไม่สีน้ำเงินบูก็บลูเบอร์รี่อะไร
ก้อยดูหัวมึง
ทำไมอ่ะ
เร็ว
ใบนี้กันได้
ชี้เข้าไปแตงโม
ขึ้นจมูกเลย
กูเจอแล้ว
ไอ้วัน
ลำไย
ไอ้เหี้ยเบียร์ขึ้นจมูกเลย
ตัวเต็งไอ้เหี้ยระยอง
ละนองละนอง
ระนองยะลา
ละนอง
เฮ้ยให้โอกาสผัวกูมั่ง
โอ้
ทาน
ยาก
อีกคำเดียวจบ ทานเลย
หมดเวลา
แบตหมดหรือเปล่า เออเนี่ยให้กูคิวรี่ยังง่าย
ฝรั่งกินจูเนี่ย
เดี๋ยวเอาหมด
ให้กู
เอาใหม่เอาใหม่
ยังง่ายกว่าอีก
พี่ก่อยทัก เอ้ยโอ้โห ครับ
ดูลูกสิ
ชามมีอะไร
หัวหินนะ
ไม่ไม่ ชาม ชามชามชาม ถูก
เฮ้ย
ลงลงลงเออ
ทานแดกก่อนไหมเราอ่ะทาน
พอเริ่มดื่มจนได้ที่ คงไม่มีอะไรที่ร่างกายต้องการมากไปกว่า เตียงนอนนุ่มๆ ผ้าห่มอุ่นๆ ที่คลุกเคล้าเข้ากับอากาศเย็นๆ เมื่อประจวบเหมาะขนาดนี้ คืนนี้ผมคงต้องหนีทุกคนไปนอนก่อนแล้วครับ วันที่สอง ผมตื่นมายืนยิงกระต่ายอยู่ที่ริมหาด ผมก็ได้พบกับหาดทรายเล็กๆที่ลึกลับ เป็นที่ที่คนไม่อาจได้เห็นกันง่ายๆอย่างแน่นอน ผมเลยถือโอกาสเดินสำรวจ แล้วก็อดใจไม่ไหว ที่จะต้องเดินลงไปเล่นน้ำ ถึงแม้ว่าในใจหนึ่ง ก็กลัวว่ามันจะมีสัตว์ร้ายหรือเปล่า คนถึงไม่มาเล่นกันที่นี่ แต่อีกใจหนึ่ง ก็อดไม่ไหวที่จะสัมผัสกับน้ำใสๆและน้ำเย็น ในระดับที่ทำให้ร่างกายของเรา ได้ผ่อนคลายความตึงเครียดออกมาบ้าง หลังจากเล่นน้ำเสร็จ เราก็เก็บของเพื่อเตรียมเดินทาง ไปยังจุดมุ่งหมายปลายทางต่อไป นั่นก็คือบ้านเช่าแห่งหนึ่ง ที่เราได้เช่าไว้ เพื่อไปปาร์ตี้กันในคืนที่สอง มันเป็นบ้านที่ติดอยู่กับชายหาดของทะเลบางแสนเลย บ้านและทะเลบางแสนนั้น ห่างกันเพียง300 เมตร ซึ่งถือว่าเป็นที่ที่ดีมากๆเท่าที่เราจะหาได้ในค่ำคืนนี้ และเรา ก็ได้เดินทางมาถึงบ้าน The Loft House เป็นบ้านเดี่ยวที่สวยงาม และดีในระดับหนึ่ง มาถึงเราก็เตรียมกับข้าว และอาหาร เพื่อกินรองท้อง เพื่อที่จะสัมผัสกับเครื่องดื่มเย็นๆได้ โดยที่ไม่ต้องปวดท้อง
นี่
หลังจากเตรียมอาหารเสร็จ ผมก็เริ่มเดินสำรวจบ้าน สำรวจเพื่อได้รู้ว่าค่ำคืนนี้ ผมจะนอนที่ใดได้บ้าง ถึงแม้บ้านหลังนี้ มันจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่มันก็มีที่ให้เราได้นอนพัก ได้มากกว่า10ชีวิตเลยด้วยซ้ำ
ด้วยการเป็นคนโรแมนติกด้วยนะคุณผู้ชมนะ เป๊กเห็นรอยยิ้มที่มุมปากเบาๆของคุณพี่เสกอยู่นะคะค่ะ
พอตกเย็น คุณแม่บ้านก็ต่างเตรียมกับข้าว ในเมนูต่างๆ ที่ได้นึกคิดกันมาไว้บ้างแล้ว ว่าค่ำคืนนี้ พวกเราจะได้กินเมนูอะไรกันบ้าง ต้องบอกเลยว่า แม่ครัวประจำทริปนี้ ทำกับข้าวและอาหาร ได้ถูกปากพวกเราเป็นอย่างมาก พวกเรากินกันจนหมด ไม่เหลือเลยแม้แต่อย่างเดียว ในค่ำคืนนี้ ได้ทั้งอิ่มได้ทั้งเมา และมีความสุขจนไม่แน่ใจว่า จะหาคำใดๆมาเปรียบเทียบได้มากไปกว่า คำว่าอิ่มใจ กับมิตรภาพและอาหารที่ได้รับมาในวันนี้
ตั้งแต่พอแล้วพ่อ
เหมือนเราอยากไปข้างนอกเลยเกินไป
อะไรก็ได้ อยากไป ช้า
อยากดูบุหรี่อะ แบบเท่ๆไง
โกโก้นะเดินดูบุหรี่โกโก้
เดินดูบุหรี่ชายหาด เท่อะไร
รีบเสร็จยังรีบไปนี่กัน
พอแล้วเหรอ
เดี๋ยวพาไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อน bye bye แม่ว่ะ
ไม่หมายถึงลูกอ่ะ
วันที่ 3 ผมก็ตื่นมา เตรียมเก็บเสื้อผ้าลงใส่กระเป๋า เพื่อเตรียมออกเดินทางไปพบผู้คนในสถานที่ต่างๆ ที่คงมีจุดมุ่งหมายเดียวกันกับเรา คือการหาความสุขให้กับตนเอง สถานที่แรกที่เราจะไป ก็คือสวนสาธารณะบางพระจังหวัดชลบุรี เป็นสถานที่ที่ให้เราได้สามารถมาออกกำลังกาย เล่นสเก็ต วิ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการออกกำลังกายได้ หรือนักท่องเที่ยวบางท่าน ก็มาพักผ่อนคลายจิตใจ กับจุดชมวิว และสวนสาธารณะแห่งนี้ หลังจากที่เราได้เล่นสเก็ตกันเสร็จแล้ว เราก็เดินทางไปยังจุดมุ่งหมายต่อไป นั่นก็คือชายหาดบางแสน พวกเราตั้งใจกันไว้ว่า จะใช้เวลาทั้ง 3 วันของเรา ให้คุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ บางทีการพักผ่อน มันก็อาจไม่ได้หมายถึงการพักผ่อนแบบคนทั่วๆไป เพราะการพักผ่อนของพวกเรา ดันหมายถึงการดื่มน้ำลำไยเย็นๆ ตั้งแต่ตื่นนอน จนถึงเวลาเข้านอน โดยที่ไม่มีเรื่องหลายๆเรื่อง ให้ต้องมากังวลหรือรบกวนจิตใจ เพียงแค่นี้ พวกเราก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนอย่างดีที่สุดในชีวิตแล้ว
โอ้ลูกเอ้ย
ก็คือจะให้แม่นั่งทำไมตรงนี้ใช่ปะ
เออ
แม่นั่งเลย
แน่กวนภาษาทั้งนั้นใส่ข้าวสารเสกเหรอฮะเขาให้เทใส่แก้วนี้เอาทรายใส่แก้วนี้นี่นี่อย่างนี้
ไป เนี่ยจับลงไปครึ่งอ่ะ
เออ
มิดหัวแล้วน่ะมิดหัวจำแล้วน่ะ
เออ <laughs> เกิน
เดี๋ยว
เอาสิ
ไปไปไป เนี่ยเดี๋ยวลงไปตรงนี้ลงไปตรงนี้ตรงนี้
นี่ต่อจากนี้ไปเบียร์ทุกขวดจะเป็นวิดีโอเนี่ย ตั้งแต่วันที่
นี่แล้วก็ขุดบ่อตรงนี้เอาไว้เลี้ยงปลา
เราจะไปฟังเพลงกันไหม ฟังเพลงที่อะไรนะ ที่สะพานชลมาศใช่ไหม เออ คันไหนไม่แต่งแล้วไม่จอด
อ๋อนี่เขาเปิดลำโพงเขา ลำโพงหลวง มาเร็วมาเร็ว
เมื่อพักผ่อนกันได้ จนรู้สึกว่าอิ่มเต็มที่แล้ว เราก็เดินทางกลับบ้าน กลับมาเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาต่างๆ ที่จะตามต่อมาในวันพรุ่งนี้ 3 วันที่ผ่านมานี้ เป็น 3 วันที่ผม และทุกๆคนคงจะได้รับรู้ได้ถึงความสุข ในหัวใจอย่างเต็มที่แล้วจริงๆ